สนับสนุนรายการโดย บริษัทเหมราชพัฒนาที่ดินจำกัดมหาชน
สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
อ่าพบกันช่วงที่สองช่วงสุดท้ายแล้วนะอ่าก็มีเรื่องที่ค้างคาอยู่ก็หลายอย่างที่ธุรกิจเอื้อการเมืองการเมืองเอื้อธุรกิจไม่ว่ายุคไหนยุคไหนเนี่ย
เป็นอย่างนั้นจริง
เจ้าสัวก็เป็นสปอนเซอร์นะการเมืองเสมอ แล้วเจ้าสัวจะจะเอาถ้าหากว่าท่านคุณพ่อไม่ไม่ไม่สามารถนั่งเป็นประธานได้นะ
คือที่ ก็คุณลูกได้
เอาลูกมาแทนนะ
ครับ
สมัยรุ่นโน้นแล้วชอตัวแรกสชเลย ลูกมา
คือ คือที่พูดคุณโสพลไม่ได้เรารังเกียจเจ้าสัวนะ
อ่า ครับ
ผมดีใจด้วยที่ประเทศไทยมีมหาเศรษฐีหลายคน
โอ้ขึ้นมาเก้าหมื่นล้านเมื่อวาน
ดีเลยเอาเข้ามือก่อนแล้วเกือบแสนล้านแต่ที่สำคัญคือถ้านายก คือคนกำกับกติกา
อืม
ก็คือรัฐบาล
อืม
ว่าอย่าให้ เขาเรียกอะไรในทุนใหญ่ไปทำลายในทุนเล็ก
อ่า อ่า
ใช่ไหมฮะเจ้าสัวเนี่ยศักยภาพมันต้องไปสู้ต่างชาติแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนายกต้องสนับสนุนเจ้าสัว
อืม
ที่รักเจ้าสัวถูกต้องแล้ว
อือฮึ
แต่อย่าให้เจ้าสัวลงมาขายหมูปิ้ง
เออ
<laughs> ลงมา
ขายไข่ต้ม
ขายต้มหมูปิ้ง
มะม่วงสับสับปะรดสับนะ
เออ นะเออซักเสื้อผ้าคุณไปดูตามคอนโดที่ชาวบ้านเขาซักเสื้อผ้าเนี่ยนะคนจนนั่นนะนะ
เออ เออไม่ไหวเออโดนละโดนเข้าไปโดนโดนเท่านั้นนี่ตรงนี้
โดนกันหมดเลยเพราะงั้นถ้านายกเนี่ย
อืม อืม
ในฐานะผู้กำกับแล้วสนิทกับเจ้าสัวเนี่ยถ้าคุณโสพลเป็นนายกผมเชื่อเลยคุณโสพลต้องเรียกเจ้าสัวมานั่งกินกาแฟ
อืม อืมมา
เฮ้ยเจ้าสัวไอ้อย่างนี้อย่าทำได้ไหม
อืม
เฮ้ยไปทำอย่างอื่นดีไหมไปลงทุนทางนู้นเลยสู้กับต่างชาติ
อ่า อืม
เอ อีซี
อ่า
มาสู้กับสิงคโปร์
อ่า ใช่
สู้กับอะไรให้ผมช่วยอะไรบอก
เดี๋ยวโซบอก นี่บอกตรงๆนะครับว่า
เออ
สูบเลือดคนไทยมันหวานนะ
มันง่ายด้วย
สูบเลือดคนไทยมันหวานคนไทยมัน ไขมันไม่ค่อยมี
ไม่
สูบเลือดแล้วหวานออกกำลังกายที่คนจนเลือดหวานมากเลยเลือดหวานมากเพราะไม่มีไม่มีไขมันแปลกปลอมพวกนี้นะไม่มี
อืม บอกเลือดเลือดคนจนหวานนี่
<laughs> ไม่มี เออแต่อาจจะมีปัญหาเรื่อง
นี่
ดี ดี ที ที่ไปฉีดในไร่ในนา
อ่า
ที่ที่ผมขายอยู่นะ
ครับ
พวกกดหัวกะโหลกไขว้พวกนี้นะหรือว่าพวกเขาอาจจะกินไข่กินหมูที่ผมใช้อาหารที่เป็นปนเปื้อนจาก
อ่า อ่าสารพิษ
ยายามากไปหน่อยหนึ่ง
อ่า
บางทีก็ตีกันเหมือนกันผมต้องไปเลือกจะสูบเหมือนกันนะ สูบคนในเมืองก็ส่วนหนึ่งก็ดีสูบคนชนบทบ้างบางส่วนที่ไม่มีปัญญาซื้อสัญญาปรับศัตรูพืชพวกนี้เลือดยังหวานอยู่กระดูกเหล็กพวกนี้กระดูกเหล็กนะอืม
ครับ ครับ
ครับเป็นอย่างนี้
นี่แหละ ก็ฝากท่านนายกคือเจ้าสัวต้องเข้าใจเราไม่ได้โกรธอะไรท่าน
ไม่มี
ไม่ได้เกลียดไม่รู้จักกันส่วนตัวไม่ได้สนิทสนมผมเคยรู้จักสมัยนชาติแต่ก็ไม่ได้สนิทกัน
เงินเยอะเงินเยอะเออ ใช่ ไม่เสียกัน
สิ่งหนึ่งที่อยากฝากเจ้าสัวคือเห็นใจคนจนบ้าง
ใช่
คือท่านเนี่ยอยู่ในฐานะเขาเรียกว่า รวยมหาศาลแล้ว
อืม
บางเรื่องเนี่ยท่านอย่าค้าขายได้ไหม
อืม
ท่านไม่ค้าขายหมูปิ้งท่านไม่ตาย
อืม
ท่านไม่ค้าขายไอ้ข้าวเหนียวปิ้ง
อ่าใช่
ข้าวต้มไอ้อะไรเนี่ยท่านไม่ตายจริงๆนะ
อ่า อ่า ไข่ต้มไข่ต้มอ่า
ไข่ต้มไข่ต้ม
ข้าวโพดข้าวโพดต้ม
เออท่านท่านได้เงินเพิ่มขึ้น แต่ท่านไปทำลายคนตัวเล็กๆอีกเยอะเลย
เดี๋ยวนี้คนหาไข่ปิ้งไข่เผาไม่มีแล้วนะหายหมดเลยนะไม่มีแล้วเมื่อก่อนนี้หาไข่ปิ้งเดินเดินอยู่นะ
หายหาย ในกรุงเทพไม่มีไข่ปิ้งไข่ไข่ย่างอะนะ
อ่า ระวังอย่าอย่าไอ้ที่ดูหมอก็มีหมอดูก็มีเครื่องดูหมอดูก็มีไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขาฮะ
เขามีเขาจะมีครบทุกอย่างอะ ก็ลอตเตอรี่อีกหน่อยแขนด้วนขาด้วนนะไม่ได้ขายอะ
นายนายกบอกว่า กำลังพิจารณาให้ร้านสะดวกซื้อขายลอตเตอรี่อยู่
ผมบอกให้เลย แน่นอน ยังไงก็ต้องเข้าร้านสะดวกซื้อไม่มีทางไม่เข้าเอ้าพนันกันขี้หมากองหนึ่ง
อืม
ถ้าเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านสะดวกซื้อไม่มีลอตเตอรี่ออนไลน์ในอนาคตนะกระทืบผมเลย
อ่า
กระทืบฟรีตายฟรี
อืม อืม
ไม่เอาผิด
ฉะนั้นคนเลยก็จะไม่เหลือไม่จะไม่เหมือนคนเลยอะไรเงี้ยนะ จะอยู่สภาพไม่เหมือนคนเลย
คือผมก็ฝากไว้อยู่อย่างเขาเรียกว่า ทางฝ่ายคนเลยเนี่ยนะวันนี้การ์ตูนของคุณเบือเก็บเขียนดี
เออ
แกบอกเอาไว้ว่ามาจี้ผมทำไมมาไล่จับผมทำไมก็คือคนขายลอตเตอรี่
เออ อ่าใช่
แต่ปตท.ขายของเนี่ย
เออขาย
ราคาแพง
ซื้อถูกขายแพง
ซื้อถูกขายแพงมาก
เออใช่ใช่
แล้วทำไมไม่จับ
อืม
แล้วท่านนายกอย่าลืมนะท่านปฏิเสธไม่ได้ท่านเนี่ยปล่อยปละละเลยปตท.มากเลยเพราะอะไร เพราะว่ากำไรกันเป็นแสนล้านอะปลายปีท่านอย่าไปสนใจมันจะอธิบายแหมค่าการตลาดมันนี่มันโน่นนะ
อืม
ท่านไปดูว่าปลายปีมันกำไรเท่าไหร่
อืม คือวันนี้ผมเห็นข่าวใน ในใน ซี เอ็น เอ็น นะนะเขาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจอินเดีย
อ่า
เขาบอกว่า ธุรกิจอินเดียนี่ได้รับประโยชน์อย่างมหาศาล
อืม
จากแรงค่าค่าอะไรจากราคาพลังงานที่ถูกลง
ที่ถูกลง
อ่าต้นทุน ต่ำลงเนี่ยจากราคาพลังงานทำให้เขาสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้
การแข่งขันแล้วดีขึ้น
ของเรามันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยต้นทุนมันแพงกับตลาดโลกอ่ะมันจะไหวเลยงั้นนะ
ใช่ ถึงเท่าตลาดโลกคุณก็สู้ในอาเซียนไม่ได้ละเพราะมาทำไมมาเลมันต่ำได้
ใช่ มาเล
ท่านนายกทำไมไม่คิดผมฝากท่านนายกหน่อยท่านชอบใช้คำแรงๆผมใช้คำกับท่านท่านนายกใช้สมองคิดหน่อย
เออ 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 เออทำไม
ทำไมมาเลมันขายถูกฮะ
สงสัยมั้ยว่าทำไมมาเลยขายน้ำมันเบนซินเก้าสิบเจ็ดอ่ะยี่สิบห้าบาทต่อลิตรเลย
เออ ทำไมพม่าขายถูก
เออ
ทำไมประเทศอื่นๆกัมพูชาก็ถูก
เออใช่
ถูกกว่าเรามันเป็นเพราะอะไรมันถูกกว่าเรา
ทำไมอเมริกาขายถูกกว่าเราเลยอ่ะ
เอออเมริกาซื้อน้ำมันเราไปแต่ขายถูกกว่าเรา
เออแปลว่าอะไร
ไอ้ท่านนายก
เออ
ท่านเคยดูตรงนี้บ้างไหมอย่าไปดูเรื่องอื่นเลยเนี่ยเรื่องใหญ่
เออ อืม
อยากจะเป็นนายกต่อทำเรื่องนี้นะโอ้โห
อืม แต่ไม่ใช่ซื้อข้าวแพงมาขายถูกเหมือนเหมือนน้ำมันไม่ใช่นะคนละเรื่องกันนะ
ไม่ใช่
ไปศึกษาดูความแตกต่างดูเป็นยังไงนะ
ครับ
อย่าไปมัวลงเลงลงเลงกับนี่เลยจะท้าชกปากใครเลย
เออผมฝากเรื่องน้ำมันท่านนายกเพราะว่า ถ้าท่านไม่ แข็งพอนะ
อืม
แล้วท่านไม่จับตะกะใหญ่ๆท่านไม่จับตรงนี้ท่านถูกหลอก
ใช่ เออ
ตลอดแน่นอน
ใช่ใช่
เพราะว่าไอ้พวกที่มันเป็นนักวิชาการพวกที่มันสนิทกับไอ้พวกเชฟรอนทั้งหลายเนี่ยนะ
เออ
มันจะเอาข้อมูลสารพัดมาปั่นท่าน
ข้อมูลลวง
ข้อมูลลวง ท่านไม่ต้องไปดูอะไรเลยท่านบอกเฮ้ยทำไมปลายปีมึงกำไรเป็นแสนล้าน
เออ
แล้วทำไมคุณลดไม่ได้ล่ะ
อืม
ถูกป่ะ
ทำไม
ถ้ามันกำไรสักหมื่นล้านไม่ได้เหรอ
เขาบอกเขาขายกาแฟกำไรเขาเขาไม่ได้กำไรขายน้ำมัน
กาแฟอะไรอเมซอนบางที่ก็ยังขายไม่ค่อยดีเลยเออ
เนอะ <laughs> บาง ขายจากบริการล้างรถหรือเปล่าให้เช่าให้เช่ามอลแล้วฮะ
ก็เอาว่าเป็นแสนล้านอ่ะ
เออ
มึงไปทำยังไงได้ไหมหมื่นล้านก็พอได้ไหม
เจ้าสัวก็ทำได้
ถ้าลองเขากำไรหมื่นล้านนะคุณโสพล
เจ้าสัวเขารวยเก้าหมื่นล้านเจ้าสัวปีแล้วก็รวยขึ้นมาเก้าหมื่นล้านเหมือนกัน
อ่ะ ถ้าสมมุติเขากำไรแค่หมื่นล้านเขาลดไปแปดหมื่นแปดหมื่นมาลดราคาน้ำมันนะ
เออ
เพราะว่าท่านนายกอย่าลืมนะคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ มันขึ้นกับนโยบายผู้ถือหุ้นใหญ่
เดี๋ยวเขาบอกว่าขนาดน้ำมันแพงกันนี้คนยังรถยังเต็มถนนเลยถ้ารถคันน้ำมันทางมาเลเซียไม่ตายเลยก็ขี่คอกันแล้วมั้งนะรถอีกคันนึงอยู่บนหลังคารถอีกคันนึงวิ่งไปแล้วมั้งงั้นน่ะ
เออ ไม่ต้องคิดแทนได้ไหมเพราะทุกวันนี้มึงก็ไม่เคยคิดแทนเลย รถติดมึงก็ไม่เห็นจะแก้ไขอะไรให้นี่
<laughs> ใช่ใช่
เพราะงั้นไม่ต้องมาคิดแทน
ใช่
แล้วใครจะบ้าไปขับรถเที่ยวกันเล่นกัน
อืม <laughs>
มัน เขามีเงินเพิ่มเขาก็ไปใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
คือ คือเขาเนี่ยนะตอนนี้เงินในกระเป๋าไม่เคยมีอยู่แล้ว
เออ
ถ้าอะไรมันถูกลงเขาก็เอาเงินส่วนต่างไปทำอย่างอื่นได้ด้วยใช่ไหมล่ะอย่างน้อยสุดก็ไม่เป็นหนี้อย่างน้อยก็พอให้ชนเดือนนะนะน้ำมันถูกลงอยู่ให้ชนเดือนแทนที่ถ้าน้ำมันแพงเนี่ยจะอยู่ไม่ชนเดือนเห็นไหม
อืม อ่ะ ใช่
อย่างเช่นเงินเดือนหมื่นห้าจ่ายค่าน้ำมันเจ็ดพันก็ตายแล้ว
ครับ
ถ้าถามว่ามีหมื่นห้ามีรถเลยอ้าวก็พ่อให้มาพี่ให้มาไงรถเก่าๆ second hand ขับมาเติมน้ำมันทีเจ็ดพันบาทตายดิ
ก็
เดือนหนึ่งอ่ะ
คุณสมบัติตรงนี้มันจึงเป็นเรื่องสำคัญไง
อ่า
ว่าทำไมประเทศพวกที่เป็นสังคมนิยมนะ
อ่า
ซึ่งวันนี้ไม่ได้เป็นละ
ใช่
แต่เขาถือว่าปัจจัยสำคัญ
อืม
ของการผลิตการเดินทางการขนส่ง
อืม อืม อืมอืมอืม
ไอเนี่ยจะต้องถูก
ใช่
แล้วสิ่งที่จะถูกก่อนอันดับแรกคือน้ำมัน
อืมใช่
เพราะงั้นรัสเซียหรือในจีนเจอเนี่ยมันถึงไม่ได้แพงอย่างเราไง
ใช่ คือคิดง่ายๆบอกว่าถ้าต้นทุนชีวิตในการทำงานนะ
อ่า
ราคาค่าเดินทางแต่ละวันเนี่ยนะ ประมาณ หนึ่งในสามหรือว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้นะก็มีปัญหาแล้ว
อืม
สำหรับคนที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ใช่ไหม
ใช่
นักศึกษาจบงานมาเนี่ยเงินเดือนพันหมื่นห้า
ครับ
สมมติบ้านอยู่ไกลหน่อยนะ
อ่า
จะทำงานยังไง
อ่า
จะนั่งรถตู้มาก่อน หรือจะนั่งรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วมาขึ้นรถบัส
ใช่ ครับ
รถเมล์
อืม
รถเมล์ก็ไม่ถูกๆนะ
ไม่
แล้วมาขึ้นรถไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เกิดก็โอเคงั้นพ่อให้มาพี่ชายเอารถให้คันหนึ่งไป second hand นะ
ครับ
ไม่ต้องผ่อน
อืม
เติมมันอย่างเดียว
ครับ
เติมเฉพาะค่าน้ำมันนี่ รถเล็กๆอีโคคาร์ก็พอนะสมมติเดือนละสี่ห้าพันบาทอ่ะห้าพันบาท อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งตั้งพันบาทแล้วอ่ะเอาห้าพันบาทก็พอเหลืออีกหมื่นนึงนะถ้าค่าทางด่วนต้องจ่ายไหม
อืม อ่า
หืม ฮะ
จ่ายบ้างบางจุดบางที่
ไม่ได้ว่าโอเคเดี๋ยวลูกกินข้าวที่บ้านตอนเช้าตื่นเช้าหน่อยนะแล้วก็ห่อข้าวไปกินกลางวันที่ออฟฟิศนะแล้วตอนเย็นกลับมากินข้าวบ้านนะไอ้นี้พออยู่รอดได้
ใช่ คือเขาจะได้มี
บ้านไม่ต้องเช่านะ
อ่า
บ้านไม่ต้องเช่ามีบ้านให้อยู่แล้วเรียบร้อยเนี่ย
ถ้าน้ำมันถูกลงเนี่ยนะฮะเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอน่
ใช
อันที่หนึ่งเนี่ย บ้านก็สามารถจะพอเปิดแอร์ได้บ้าง
อืม
เพราะมันร้อนมากนะท่านนายกไม่งั้นท่านลองถอดเสื้อไปยืนหลำหลวงดูสิ
ใช่ ท่านใส่ชุดไหมเนี่ยนะเสื้อโอ้โห
แต่งชุดไหมอย่างท่านเนี่ยไปยืนหลำหลวงดิ แล้วท่านยืนไม่ได้หรอก
ยืนหน้าทำเนียบนั่นแหละ
เออแป๊บเดียวเดี๋ยวท่านก็ตายละ
เออ
คราวนี้อันที่สองเขาจะได้ให้ลูกเขาได้เพิ่มการศึกษา
เออ
ไปเรียนเพิ่มขึ้น
อ่าใช่
อันที่สามอาหารการกินเขาจะดีขึ้น
อืมไม่กินข้าวถุง
นะ เออคุณรู้ไหมว่าท่านนายกเคยอยู่ต่างจังหวัดผมเนี่ยไปที่ชัยภูมิคุณโสพล
อืม
วันเสาร์
อืม
ครอบครัวหนึ่งเขาบอกวันนี้เป็นวันหยุดไงพ่อเนี่ยพอจะมีเงินเราเขากินของพิเศษกันหน่อย
อ๋อ
พิเศษของเขาคืออะไรไอ้ลูกชิ้นทอด
อืม ไม่ไข่ต้มเหรอ
ไม่ใช่ไข่ต้มไม่ได้ไข่ไข่ต้มเขากินประจำอยู่แล้ว
ไข่ต้มแขวนบนขื่อแล้วก็เอาแขวนแขวนตรงนี้แล้วก็เอาเอาข้าวเหนียวจิ้มแล้วให้ไข่มันกลิ้งไปกลิ้งมาห้ามแตก
อ่าอ่าห้ามแตก
แตกมื้อเย็นน่น
อ่าแบบปลาทูใช่ไหม
นะ อ่าแขวนแขวนบนขื่อ
ห้อยเอาไว้แล้วดมอย่างเดียว
อ่าดมอย่างเดียว
ดมเสร็จแล้วก็กินอ่ะกูได้กินปลาทูแล้วอืม
อ่าใช่ ใช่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 
ก็ฝากว่าท่านนายกตรงน้ำมันเนี่ยนะไม่มีเหตุผลหรอกครับ มันอธิบายไม่ได้จริงๆและนายกก็อธิบายไม่ได้ปตทก็อธิบายไม่ได้
ไม่มีใครอธิบายได้
ไม่มีใครอธิบายได้แม้กระทั่งปิยสวัสดิ์
อืม
อธิบายก็ไม่มีเหตุผล
ได้
ถามว่ามันแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราได้ยังไงมาเลเซียก็เอาจาก ที่เดียวกันเราไปนะแบ่งกันถูกไหมฮะผลประโยชน์แบ่งกันที่ชายแดน
ที่ ที่มันน่าที่น่าเจ็บปวดก็คือว่า ผู้บริหารประเทศเนี่ยนะ
อืม
ทนเห็นประชาชนถูกเอาเปรียบได้
เอออันเนี้ย
นะ
เอออันเนี้ยเลือดเย็นชิบเป่ง
ไม่ปวดไม่ไม่ปวดร้าวหัวใจบ้างเหรอว่าประชาชนแล้วมาบอกว่าเราเป็นผู้บริหารประเทศหวังจะให้ประชาชนมีสุขนะ
อ่า
อ่าอ่าอะไรนะคืนคืนความสุขทั้งหลายแหละนะแต่ว่าเฮ้ย
คืนความสุข
ไอ้ตังค์ที่มาเอาไปทั้งทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะเติมน้ำมันทีก็เอาไปเราเยอะ เมื่อไหร่จะคืนสักทีนึงล่ะ
ครับ
วันนี้ขึ้นสี่สิบตังค์แล้ววันนี้
อืมอ่าขึ้นอีกแล้วอ่ะ
ขึ้นสี่สิบตังค์ฮะ
คือท่านนายกเอาง่ายๆ
น้ำมันตลาดโลกเมื่อเช้าลดมาคืนลดไปเกือบสองเหรียญน่ะ
ใช่ ท่านนายกเอาง่ายๆมันมี ที่ไหนล่ะน้ำท่วมประเทศไทยรถเจ๊งกันไปตั้งเท่าไหร่
เออ
แต่ปตทกำไร
เออ
กำไรไม่ได้ตกเลย
ว่าขายเรือมันขายน้ำมันให้เรือเติมให้เรือ
เออ <laughs> ก็ฝากไว้ตรงนี้แค่นั้นแหละฮะอืม
อืม นะ
อืม
มันเจ็บปวดนะประชาชนเขามองบอกว่าเอ๊ะเป็นมาบริหารบ้านเมืองแล้วยังบอกจะอยู่สองปีนะอยู่ต่อสองปีว่า
คุณ อ่า
อยู่เพื่ออะไร
อ่ะ
อยู่แบบไหนใช่ไหม
ครับ อืม
อยู่เพื่ออะไรต้องถามว่าอยู่เพื่อประชาชนหรือเพื่อเจ้าสัวหรือเพื่อ
อ่าเพื่อใครกันแน่
เพื่อเพื่อกลุ่มไหนกันแน่
เออ
ฮะ
เพื่อใครกันแน่
อ่าถามว่าจะอยู่เพื่อใครอยู่เพื่ออะไรจะปฏิรูปหรือทำ แก้แผนโกงไหมและจะอยู่แบบไหนอยู่แบบคนดีคนชั่วต้องโดนกด
อ่า อ่า
ท่านใช้คำว่ากดหัวนะ
อ่ากดหัว
อืม ท่านว่า ตกลงจะคนดีคนชั่วอยู่โดนกดภายใต้กฎหมายพิเศษตลอดไปใช่ไหมอีกสองปีใช่ไหม มสี่สี่นี่ โดนกดหัวใช่ไหม ไอ้อย่างนี้ชาวบ้านเขายอมเลย
อืม
ชาวบ้านเขายอมไหม ท่านก็บอกว่า ต้องให้ชาวบ้านหนุนให้อยู่ต่อนะ
อ่า
ต้องไปทำประชามติดีไหมต้องมาต้องมีต้องมีจดหมายเชียร์ไหมต้องขบวนการเฉลี่ยต้องต้องทำหน้าที่ส่งจดหมายไปที่เอออย่างนี้ไหม
ขับเคลื่อนเต็มที่
อยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อ เราไม่ว่าไงแต่ว่าจะอยู่เพื่ออะไรสองอยู่แบบไหน
อยู่แล้วคุ้มไหมกับที่อยู่
เออ
ไอ้นี่ต้องถามต้องถามจริงๆเพราะรัฐประหารเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่เยอะมาก
เออ ใช่
เอาประเทศชาติเอาประชาชนไปลงทุน
อืม
ถ้าเพียงแค่ว่าให้คนมันรักกัน
เออ
ทั้งที่ไม่ได้แยกว่าคนชั่วคนดี
มันมันไม่รักกันอยู่แล้ว
เออ ผมบอกได้เลยมันไม่รักกันหรอก
ผัวเมียอย่ารักเลยอ่ะ
เออ ผัวเมียเนี่ยนิดเดียวมันยังไม่รักกันเลยนะแต่นี่เป็นเรื่องชาติบ้านเมืองเรื่องโกงชาติเรื่องล้มเจ้า
เออใช่ ใช่ ใช่ ใช่
เฮ้ยจะรักกันได้ไง
ไม่มีทาง
ท่าน นายกกับใครจะไปรักก็ไปรัก
เพราะพวกเขาไม่ได้สู้มันไม่มีอุดมการณ์
เขาไม่ใช่เหมือนท่านเขาไม่เหมือนเรา
ใช่ เออใช่
ท่านกับเรานี่รักกันสิ
เออใช่
ผมรักท่านได้นะ
เออใช่
เออแต่ว่า ถ้าพูดแล้วให้เราไปรักกับคนอื่นเนี่ยนะ
เราก็ไม่เอา
เฮ้ยท่านนายกท่านไปรักกันเองได้ไหม
เออใช่ไหมเออ
เออเพราะว่าเรารักไม่ได้เรารักรักไม่เรารักไม่ได้จริง
เพราะถ้าท่านรักคนแบบนั้นได้เราก็ไม่รักคุณ
เออเราก็ไม่รักคุณ
ใช่ไหม
เพราะว่าคุณกำลังไม่แยกถูกผิดนะคราวนี้ถามว่าเราสุดโต่งหรือเปล่าคุณสุดโต่งมากมั้งเฮ้ยให้อภัยกันบ้างสิ
เออ ผมผมไม่สุด
มองข้ามได้ไหม
<laughs> พวกนั้นยังไม่ให้อภัยตัวเองเลย
<laughs> เออไม่ไม่
ใช่ไหม <laughs> เขาไม่ให้อภัยตัวเองเลยแล้วเขาก็ไม่ให้อภัยบ้านเมืองด้วย
อ่า
ว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้
เขายังโกรธเลยเห็นไหมเขายังพูดเลยว่าใครเป็นคนล้มเขา
ใช่ เออ
แล้วยังใช้ใครอ่ะใช้พระใช้เพอะใช้ท่านอ่ะออกมาล้มเขา
ใช่ ใช่
มันไม่ได้มีจิตสำนึก
อย่าหลอกตัวเองด้วยการพยายามจัดตั้งอะไร จะจัดให้มีการประชุมปลองดอง
อ่า
พบปะกันเลย พวกนี้ก็ไปก็แกล้งตายก็แกล้งตำตีหน้าตีหน้าหวานยิ้มใส่กันตีฉากใส่หน้าใส่หน้ากากไปกันเองผลสุดท้ายกลับไปมันก็ด่าเช็ดเหมือนกันนั่นแหละ
เอางี้
ท่านอย่าไปหลอกตัวเองดีกว่า
ผมว่าไอ้ฝรั่งที่ท่านเชิญมามันพูดถูกอย่าง
เออ
ถ้ามีรัฐธรรมนูญนะแล้วแก้ปัญหาเรื่องนักการเมือง
เออไม่ได้นะ
ที่มันใช้ไม่ได้เนี่ยนะคนชั่วเนี่ย
ก็อย่าไปหวังอืม
เข้ามาไม่ได้เนี่ยมีประโยชน์หรือเปล่า
เออ
รัฐประหารก็ไม่มีประโยชน์นะ
ไม่มีประโยชน์
เพราะว่า ฝรั่งมันบอกว่ารัฐประหารไม่ได้เป็นเผด็จการเสมอไป
อืมใช่
มันอาจจะทำให้เป็นการทำให้ ประชาธิปไตยเนี่ยมันเข้าร่องเข้ารอย
ปฏิรูปก็ได้
แล้วมันดีขึ้น
วางโครงสร้างใหม
ปฏิรูปก็ได้
่ใช่
เพราะงั้นเนื้อหาคือการทำ
มันอยู่ที่ว่า คนที่ทำรัฐประหารน่ะ
อ่ะ
มีเจตนาทำอะไร
เจตนาตั้งใจทำอะไร
ใช่
แล้วทำจริงหรือเปล่า
นะใช่
แล้วจริงใจไหม
ใช่
นะเจ้าเล่ห์หรือเปล่า
อืมใช่
เออเพราะงั้นท่านนายกวันนี้อยู่ในโอกาสทอง
อืม มีมีอำนาจขนาดนี้แล้วยังไม่ปฏิรูปและนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งมันจะปฏิรูปได้ไง
ที่จะทำให้บ้านเมือง ไอ้นี่ท่านไม่รับผิดชอบเหมือนกันนะท่านพูด่แบบเนี้ย
ใช มาทั้งทีแล้วต้องทำให้เต็มที่
คือ ท่านทวงบุญคุณเรา
อืม
เราก็น้อยใจท่าน ท่านบอกว่าเอาก็ไปดูกันสิว่าข้างหน้ามันจะทำไม่ทำไม่ทำก็ไม่รู้แล้วผมก็ไปของผมแล้ว
อ่ะ แล้วมาแล้วไม่ทำอะไรแล้วไป
มันพูดแบบนี้เนี่ย มาแลกกับผมดีกว่า <laughs> ผมสองคนทำได้จริงๆแลกกันสักปีหนึ่งเนี่ยหรือหกเดือนก็พอ
ไอ้ไอ้ตอนแรกที่เราพูดถึงว่าโอ้ตกลงที่เรื่องถอดยศท่านกล้าทำนะ
เออ
แล้วเรื่องถอดพาสปอร์ตท่านกล้าทำแต่ถอดยศไม่กล้าตอนนี้เราชักสงสัยเลยตกลงกล้าทำหรือเปล่าเนี่ยฮะหลงชมตั้งนานนะ
ก็ก็ไปว่าท่านไม่ได้เพราะ
เออ
ด่านมันอยู่ที่
อ๋ออ๋ออ๋อ
สมยศ เพราะท่านพูดไว้แล้วไง
อืม
คืออันเนี้ย
เป็นการแบะท่าให้เปล่าล่ะ
อันนี้พูดตรงๆนะเรามองแง่ดีก็คือท่านพูดจริงอย่างนั้น
เออ
แต่ถ้ามองในเชิงการเมืองเพราะการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ใช่
ผมถึงบอกว่าเห็นหน้าจอเนี่ยมันไม่ใช่
ต้องตีความ อ่าใช่ตีความอ่า
มันมีการโทรศัพท์คุยกันอยู่ท่านครับเรื่องนี้ท่านพูดไปอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ เออ
ส่วนไอ้การดึงเดี๋ยวผมจัดการให้
ใช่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 
ไอ้มันอย่างนี้ก็ได้นี่
อืม
ใช่ไหมท่านจะได้ไม่เสียนะครับท่านบอกท่านจะทำตามกฎหมายมาถึงท่านเมื่อไหร่
อ่า อ่า
ท่านก็จะทำไปตามนั้น
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็รองท่านก็พูดแบบเดียวกันนะ
อืม
ทั้งรองทั้งนายกพูดแบบเดียวกัน
ใช่
แต่นี่หน้าที่ของพี่ยศกู
อ่า
พี่ยศก็เอาเฮ้ยไปทำอีกข้อมาสิพี่ยศเอ้ยเดี๋ยวนี่อีกหน่อยนี่อยู่ที่พี่ยศ
เองเข้าใจใช่ไหมว่าข้าบอกให้ทำเร็วๆเองเข้าใจใช่ไหม
เออมันจะตรงกันข้าม
เข้าใจใช่ไหมว่าทำไมเร็วๆเร็วๆเข้าใจใช่ไหมว่าแปลว่าอะไรใช่ไหม
นักการเมือง คุณโสพลผมรู้จักทหาร ผู้ใหญ่คนหนึ่ง
เออ
เวลาเขาไปที่ผมมีเพื่อนเป็นทหารไปที่พิษณุโลก
เออ อืม
เขาคุมทหารแต่คนนี้เป็นทหารผู้ใหญ่
อืม เออ
พอไปถึงก็บอก น้อง ไม่ต้องต้อนรับคืนนี้
อืม
ไม่ต้องเอาผู้หญิงมาให้
เออ
ห้ามเด็ดขาดนะอย่าทำเนี่ย
เออเออ ลองไม่เอาลองไม่เอามาดูสิ
น้อง น้องก็บอกว่า ไม่เอามานะชิบหายเลย ยิ่งบอกว่าไม่ต้องเอามาย้ำแล้วย้ำอีก
โอ้โห
ก็หมายความว่าต้องเอาไป
ต้อง ต้องต้องต้องของเด็ดๆมาเลยนะ
ต้องของเด็ดไม่ดีไม่ได้นี่นี่ไง นี่คือการเมืองนะ
ใช่สิบอกว่าสิ่งที่ผมต้องการให้คุณทำ
อ่า
คือสิ่งที่ผมบอกคุณไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
นี่เห็นไหม
ผมบอกตรงๆไม่ได้แล้วผมไม่ต้องบอกตรงๆนะถ้ามึงฉลาดมึงต้องทำเออ
เออใช่ใช่ใช่ ใช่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 นี่แหละคือ
เอาเร่งขึ้นมาหน่อยชัยยะอย่างเงี้ยอ่าไอ้ยะมึงเร่งนักหรือทำเร่งทำไม
มึงถ้ามึงไอ้มึงโง่อะไรมึงไม่ได้เป็นขนาดนี้เลย <laughs> มึงเข็นตรงมานี้มึงตาย
เดี๋ยวไม่ได้เป็นสบสิบ
ตาย ตาย ฮะ
คือผมจะบอกให้คนแบบคุณไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ย
อืม
คนแบบคุณสะพรั่ง
เออ
กัลยาณมิตรเนี่ย
เออ
ทหารที่เถนตรงซื่อ
เออ
รักชาติบ้านเมืองรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่เคยได้เป็นผบทบ
เออ เออ ไม่ไปหลอกมา
ไม่ได้เป็น
ไปแค่ร้อง
ไม่รองก็ถือว่าบุญนะนะ
ใช่เออ
นะ มันต้องคนอีกแบบหนึ่ง
คุณต้องรอบจัดคุณต้องคนคนรอบจัด
รอบจัด มันต้องระบักบิ๊กบิ๊กไบค์
อืมต้องรอบ
มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เวสป้า
ต้องรอบจัด
รอบจับ ถ้ารถก็ต้องรถซุปเปอร์คาร์
อืม
มันไม่ใช่รถประเภทแบบโตโยต้า
หรือหรือถ้าหรือถ้าจะพูดให้กระเทือนซางนะก็คนดีไม่ค่อยได้เป็นนะ
ไม่ได้เป็น
อืม
ไม่ใช่กระเทือนสางของจริง
อืม
คือเวลานักการเมืองมันจะเลือกนะ
เออ
เอางี้ดีกว่าถ้าคุณประยุทธ์เนี่ยเมื่อก่อนคุณทักษิณคิดว่าคุมไม่ได้ก็ไม่ให้ขึ้นหรอก
เออ เออเออ
ยกเว้น
อืม
คุณประยุทธ์จะมีคนช่วยผลักดัน
เออใช่
ซึ่งคนผลักดันนั้นเขารักชาติบ้านเมือง
อืมอืม
เขาเห็นว่าคุณประยุทธ์ต้องต้องขึ้น
นะ ก็นักการเมืองก็บอกว่าให้คุณทำชั่วให้ผมไม่ได้ผมจะเลือกคุณมาทำไม
เขาไม่เอาเขาเลือกชั่วสุดๆ
ฮะ คุณคุณคุณโกงให้ผมไม่ได้คุณจะมาทำไมคุณมาคุณผมผมเลือกคุณคุณก็ซวยผมผมก็อดอยากอะคุณมาได้คุณซื่อๆอย่างนี้นะคุณไม่โกงให้ผมนะ
เนี่ยเขาถึงเลือก พี่ พี่เขาไง
อ๋อ
เป็นผบ.ทบ.อยู่อยู่พักหนึ่งเห็นไหม
เออเออเออ
โอ้โห
เลยเมียได้เป็นเป็นคุณหญิงเลย
<laughs> มีอะไรไปเป็นคุณหญิง <laughs> รุ่นแรก
รุ่นแรก รุ่นบุกเบิกที่เมียไม่ได้เป็นคุณหญิง
รุ่นบุกเบิก อะไรบางคนพิมพ์นำบัตรเลยนะทหารอากาศอะ
จะ จะจะได้มาไม่ได้มีเลยนะไม่มีอีกต่อไปเลย
ทหารอากาศอะที่ได้เลขา
เออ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 
ได้เพื่อน ของ
เออนะ
กระบังลมอะ
ใช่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 
คุณรู้ไหม
จริงป่ะ
ฝึกฝึกลับเลย
เหรอ
อยู่ที่บ้านพิมพ์นามบัตรไว้ด้วย
เหรอ
ปรากฏไม่ได้
เหรอ
อืม
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ไม่ได้ก็ทำไงอะก็ไม่ได้อะก็มันไม่สมควรจะได้อะ
คือ ตัวก็เสีย
ใช่
ตัวก็เสียด้วย
<laughs> เสีย ตัวเสียอาจจะชอบบ้างแต่กรณีไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้มันมัน
โอ้โห
ลำบากนะ
ใช่
โอ้เหนื่อย
ก็คุณคุณโสพลนึกดูดิทหารยุคไหนล่ะ ปกติทหารนี่จะต้องได้เครื่องราช
ใช่
ภรรยาได้เป็นคุณหญิง
ใช่
แต่ว่าในยุคหนึ่งเนี่ย ความเป็นทหารของพระราชามันไม่มี
อืม
มันเป็นทหารของนักการเมือง
อะไรก็ไม่รู้เออใช่
เป็นทหารนักการเมืองอันนี้ต้องพูดตรงๆเป็นทหารของนักการเมืองและโดยเฉพาะนักการเมืองที่ล้มเจ้าด้วย
ใช่ใช่ใช่ เออ
ใครเขาจะให้คุณวะ
เออใช่เห็นไหมก็ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้ว
อืม
เพราะงั้นทหารที่เขารักชาติบ้านเมืองเขาถึงมีความสุขว่าดีแล้วอย่าไปให้มัน
กลายเป็นตราตราประจานนะตราประจานนะนะประจาน
ตาบาป ใครประจานเลย
ประจานว่าไอ้ที่ไม่ได้เพราะอย่างนี้พฤติกรรมเยี่ยงนี้เห็นไหมภาษาโบราณนะ
ใช่ เยี่ยงนี้ ครับ
เพราะพฤติกรรมเยี่ยงนี้
อืม
ถึงไม่ได้รับการปูนบำเหน็จ ตามที่ถาบรรดาศักดิ์
คือคุณโสพลลองนึกดูดิ
อืม
ว่าทหารเนี่ยคือปราการด่านสุดท้ายของสถาบัน
เออ
แล้วจะต้อง ปฏิญาณตนตลอดนะ
อืม
ว่าจะปกป้อง ไม่ให้ใครมาแม้แต่แตะต้องพระมหากษัตริย์
อืมใช่ใช่
แต่
แต่ช่วงแต่ช่วงหลังพูดท่องอย่างเดียวนี่
คณะ ก็นี่คือปัญหาจนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถึงต้องบอกไงว่าคำสัตย์ปฏิญาณนี่เป็นของจริงนะ
อืมแต่ว่า
อย่ามาเล่นนะ
เสยท่องนี่ท่องอย่างเดียวท่องไปเป็นหากมองเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งเอาก็ท่องท่องท่องไปไม่มีอะไรหรอก
มันก็มีคุณโสพลทหารที่เขาจงรักภักดี
อ๋อเหรอ
ไม่เออไม่มีได้ไงไม่งั้นกองทัพคุณประยุทธ์พูดถูกนะ
อืม
สิ่งที่มันซื้อไม่ได้คืออะไรอะ
อืม
สถาบัน
อืม
กับกองทัพ
อืม
แต่กองทัพในที่นี้หมายถึงว่าทั้งกองทัพซื้อไม่ได้
อืม
มันซื้อได้บางคน
ซื้อคนซื้อหัวซื้อตู้ซื้อกลางตัวก็พอ
ซื้อหัวซื้อกลางซื้อ
เออ
ซื้อได้บางคน
ก็พอแล้ว
ไม่งั้นมันจะนั่งรถบัสเมียคุมไปเข้าพักอ่ะนั่นท้หารทั้งนั้นนะ
โอ สามสิบกว่าคนน่ะ
สามสิบคน
ใช่
เพราะงั้นทหารเนี่ย มันก็คือคน
คือหลวงเลี้ยงแล้วหลวงเลี้ยงจะเกษียณแล้วนะ
เออ
แล้วไม่เชื่อง
ไม่เชื่อง
ไปให้นักการเมืองที่อยู่ตรงข้ามกับหลวงเนี่ย
ครับ
เลี้ยงอีกทีหนึ่ง
นี่ไง
ฮะ
ผมถึงบอกว่าคนอย่างคุณสะพังคุณไพบูลย์
เออ
ทหารอีกเยอะนะหลายคนนะคุณวลิตคุณหลายคนนะที่โดนเขาแม้กระทั่งคุณร่มเกล้าที่เสียชีวิตไป
ใช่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  ใช่ ใช่
ทหารเหล่านี้คือทหารพระราชาพระราชินี
คือทหารอาชีพด้วย
อาชีพ
ไม่ใช่อาชีพทหาร
ไม่ใช่อาชีพทหาร
เออทหารอาชีพต้องแยกกันนะ
อืม แล้วคนพวกนี้ขึ้นใหญ่โตลำบากมากชีวิตปากกัดตินถีบเลย
เออ เออ อืม
อืม
<laughs> นี่ไหม
เห็นใจเห็นใจ
เออแล้วมีเรื่องอะไรเลยเออเรื่องเออ
อ่าอีกห้านาที
เออเรื่องเออ เรื่อง เรื่องฟีฟ่านี่สักหน่อยนะ
โอ้ฟีฟ่า
สงสัยจะลำบากแล้วพี่พี่เซปแบล็ตเตอร์นี่ถ้าจะลำบาก
พี่บังยียังไม่ได้กลับเลยมั้ย
เออ
พี่บังยียังไม่ได้กลับมันมีเรื่องสองเรื่อง
เออเออ
อันที่หนึ่งเนี่ย
เออ
ไอ้ฝ่ายอเมริกาใช่ไหม
อืมใช่ เอฟ บี ไอ ไล่จี้อยู่เออ
เอฟ บี ไอ ไล่จี้ อันที่สองสวิส
เออใช่
เรื่องเกี่ยวกับกาตาร์เรื่องเกี่ยวกับรัสเซียอะไรเนี่ยซ่อนกันอยู่เนี่ย
ใช่ใช่รัสเซียใช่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 
มันเป็นการเมืองตอนนี้
ใช่
เพราะว่าไอ้พวกนี้ไปให้กับบางประเทศที่เขามองว่าเฮ้ยไปให้ได้ไงวะ
เออ
กาตาร์นี่ความร้อนตั้งเท่าไหร่สี่สิบแปด
มีการทะเลทรายมันจะแข่งกี่โมง
เออ
แข่งตอนเช้ามาอื่นเขานอนหมดแล้วไม่ใครดูใช่ไหม
ใช่เพราะเพราะงั้นหลายๆอย่างเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ
เออ ใช่
แล้วก็เลยต้องจัดการ
อืมเนี่ยก็
คุณโสพลคิดยังไงเรื่องฟีฟ่า
ก็ถูกแล้วก็ว่าคือแบล็ตเตอร์เนี่ยนะอายุเจ็ดสิบเก้าปีบอกว่าไอ้ที่เขาโกงโกงกันนะข้าไม่รู้เรื่องเลยตั้งอยู่ใต้แต่แต่นี่ไอ้แจ็คแจ็ควอร์เนอร์เนี่ย
อ่า อ่า อ่า
บอกจะเปิดโปงหมดเลย
ใช่มันจะมันบอกมีหลักฐานพร้อม
มีเปิดโปงอะไรครับพี่เซฟแบล็ตเตอร์เนี่ยติดคุกตอนแก่แน่นอน มีโอกาสติดคุกตอนแก่แน่นอน
วัน ใช่
เงินยี่สิบล้านเหรียญที่ในบัญชีเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้
ครับ
อ่าอ้าวเดี๋ยวมาว่ากันต่อนะดูดู
ก็วันอาทิตย์นี้ดีๆนะคุณสนธิจะมีพูดเหมือนกัน
เออเออ
แล้วก็จะมีเรื่องฟีฟ่ามีหลายเรื่องแล้วก็โดยเฉพาะเรื่อง ตำแหน่งคุณทักษิณยศ
อ๋ออ๋อ
เพราะงั้นคุณออสก็ต้องดูหน่อย
สมยศเนี่ยนะสมยศเนี่ยนะ
ฮะ
จะมาจะจะถอดถอดสมยศไหมเนี่ย
คือคุณคุณคุณสนธิก็งงเหมือนกันนะ
ต้องไม่ถอดสมยศไหม
ไม่ไม่ไม่รู้ถอดไม่ได้ไม่มีอำนาจ
ไม่ถอดสมยศ อ๋อเหรอ
เพราะว่าพี่ป้อมเขารัก
อ๋อโอเคโอเค
คุณประยุทธ์เขาก็ยังชอบอยู่
อ่าพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ